สวัสดีครับพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอร้องหมอรำ สุขุสุขคนกันแล้วกันครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ เลิกงานแล้วนะครับ อยู่ที่ อย่างไร ตลาดเสรีครับ พุทธมณฑลสาย 5 ครับ นครปฐม นี่เอาเสื้อกลับไปเก็บที่รถนะครับชุดกลับไปเก็บที่รถแล้วเราก็จะมาอาบน้ำ เราก็จะได้เดินทางต่อ ถ้าเดินทางไปที่นะครับ ตรงข้ามตลาดดีๆนะครับ โรจนะนะครับ อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพี่น้องเอ้ย ตอนกำลัง นี่ กำลังเตยล่านะครับตอนเตยล่าน้อยหนึ่ง ฝนห้ำครับพี่น้อง แต่ก็เรียนจนแล้วครับพี่น้องครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับผ่านลุล่วงไปด้วยดีถือว่าล่างตา นะครับแก้มือได้สำเร็จพี่น้องเอ้ยพี่น้องเฮาอยู่นี่ หลายคักครับบักหลายเลย นะครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาต ย่างไปรถก่อนเพราะว่ารถอยู่ไกลเพราะรถจอดอยู่ทั้งหน้าตลาดปากทางเขาเลย อุ้ยเวทีครับ ตอนนี้ฝนก็ยังบ่เศร้าตกเลยครับพี่น้อง ฝนก็ยังปล่อยอยู่นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวที20 บาทนะครับที่มอบให้แต่ละคนนะครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ เอ้ยเนาะ
ยังถ่ายคลิปอีกอยู่
อันใดฮะเอาเร็วๆถ่ายได้
พี่น้องก็สุดยอดเด้เพิ่นมา
เป็นบ่พระเจ้าบ่หนีเด้
แม่นครับมันหมอลำบ่หนีเพิ่นก็บ่หนีเพราะว่าเพิ่นบ่มีหม้องไปโอ้แม่น
นั่ง ดนตรี <laughs> แน่คือว่าฉัน ป้าเอาของไปเก็บแล้วเราจะมาอาบน้ำนะครับ ไปเฮา มื่นพ่อกันครับพี่น้องครับตรงข้ามตลาดดีๆ <laughs> อย่าหล่อเลียดน้องไอ้เต้าก็ได้ ไอ้ตอง นะครับ โอเคพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บของก่อนนะเดี๋ยวให้มาค่อย จะค่อยมาพอกันโอเคครับ ครับพี่น้องนี่ได้ถังมาแล้วผ้าขนหนูเครื่องอาบน้ำก็อยู่ในถังเรียบร้อยเขาจะไปเช็ดหนาก่อนเด้แล้วเขาจะอาบไม่สิบอะไรเด้ครับเช็ดหนาก่อนพี่น้อง ก็ขอบพระคุณครับขอบพระคุณหลายๆท่านที่ ติชมครับกันเข้ามาว่า ตั๋นแต่งหน้าดีขึ้นนะขอบคุณครับ ก็สิพยายามพัฒนาต่อไปครับ เพราะว่าผมตั้งแต่แรกผมก็บ่มีไผแต่งให้เนาะ ก็มีเทื่อเดียวสองเทื่อจำได้เลยช่วงมินิหลังจากนั้นผมก็หัดลองผิดลองถืกด่าแน่ถืกหายแน่ถืกตีแน่ นะครับเรื่องการแต่งหน้าแต่ว่าผมก็ พยายาม ลุยผ่านมานะครับ จนหา พยายามพัฒนาฝึกฝนมาเรื่อยนะครับ ผมอาจสิบ่เก่งเพราะผมบ่เคยเฮ็ด แต่ผมก็ตั้งใจเดี๋ยวขออนุญาตอันนี้ก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยพ้อกันเนาะ เช็ดหน้าซะเกิน มาพี่น้องได้มองแล้วเท่ากับ ตะเลงเลยบัดนี้ ตะเลงเลย เช็ดหน้าซะเกิน คิวกันมองหลายๆคิวนี่บ่ได้เขียนหลายพี่น้องเขียนแค่ปลายมัน นี่เขียนแค่มองนี้ เบิ่งพี่น้องผู้ชายเบิ่งคิ้วแท้ทุกคน ว่าแต่ละคน เขียนคิ้วคือสิเขียนคิ้วหนาแท้บ่ได้เขียนหนาเลยเด้อพี่น้อง เนี่ยคิ้วจริง นี่คิ้วอันนี้คือคิ้วแท้ หลายคนท้วงว่า แต่ละมื้อแต่ละเว็นผมคือเขียนคิ้วเข้มแท้เด้อ เนี่ยเอาเบิ่งอันนี้คือคิ้วแท้นะครับ นี่ นี่ <laughs> ฝน ตก ช่วงนี้กะ ฝากพี่น้องดูแลสุขภาพนำกันแล้วกันครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็สิฝนแน่นะครับหลังจาก พูดละหลังจาก สัปดาห์ประมาณสัปดาห์ที่3ของเดือนตุลาคมครับกรมอุตุนิยมวิทยา นะครับกรมอุตุเพิ่นว่า ประเทศไทยจะเข้าสู่หน้าหนาวนะครับ เขาบอกว่าประมาณสัปดาห์ที่3ของเดือนตุลา กรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นบอกมา สันดี เพราะว่าปีนี้จะหนาวเร็วและหนาวนานกว่าปีที่แล้ว เตรียม ขันกับถังอาบน้ำกลางแจ้ง ตอนยามแลง <laughs> แล้วเราก็สิอาบน้ำอาบน้ำแล้วเราสิไปหาหยังกินครับพี่น้อง ฮะ บัวละ เช็ดตากัน โอ้ตาย มื้ออื่นพ้อกันนะครับพี่น้องชาวบางปะอินพี่น้องโรจนะ เพราะว่าบ่แม่นหม้องเก่าแต่ว่าไม่รู้ ต้องไปดูสถานที่ก่อนถึงจะรู้ ถามว่าเป็นหยังตั๋น อรรถพลช่วงนี้คือบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปพี่น้อง บอกตรงๆเลยครับยากนำคำนอน มันตั้งแต่มาเต้นนี่มันสิกลับไป อันนี้คือเก่าบ่ได้เดะแหมมันเมื่อยกว่าเก่าเดะ มันเมื่อยแบบฮอดหม้องก็คือหาหม้องนอนเลยพี่น้องครับบ่ไหว ตื่นมาก็ค่ำแล้วแหมตื่นมาก็เตรียมตัวเตรียมของแล้วแหมมันก็เลยแบบถ่ายแหน่บ่ถ่ายแหน่ขอโทษขออภัยพี่น้องที่บ่เข้าใจนำคนถามว่าตั๋น อรรถพลทำไมไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเลยมันเมื่อยผู้ลางคนถ่ายได้ก็ยอมรับเขาอยู่ว่าเขาถ่ายได้แต่ว่าผมก็สิไปหมั่นถ่ายนำแล้วก็ยอม <laughs> อันนี้ก็บ่ไหวคือกันเดะลางเทื่อมันเมื่อยมันล้ามันก็อยากพักผ่อนเนาะแต่ซุมื้อนี้ขนาดว่าพักคักๆก็ยังแบบรู้สึกว่าพักผ่อนบ่เพียงพอพี่หมอนอิงยาม <laughs> บางแลงพี่หมอนอิงท้วงว่าน้ำหนักลดใช่ไหมแม่นผมก็บอกว่าน้ำหนักลดเพราะตั้งแต่เปิดวงมาประมาณอาทิตย์เกือบ2อาทิตย์2อาทิตย์ละน้ำหนักผมลดไป6กิโลครับพี่น้องจาก73เปิดวงจำได้เลยชั่ง73ตอนนี้เหลือ67 68ประมาณ6-7โลเนี่ยแต่ที่จริงก็ตั้งใจว่าอยากลดอยู่แล้วล่ะครับแต่ว่าบ่คิดว่ามันก็ลดเร็วอยู่นะแต่ว่าบ่ได้งดอาหารเดะแต่ว่าเริ่มจัดระเบียบในการกินของเจ้าของนะครับแล้วก็อาจสิเป็นเพราะว่าผมเต้นนำล่ะมันก็เลยแบบเฮ็ดให้น้ำหนักเราลดไว <laughs> พี่หมอนอิงท้วงว่าทำไมซูบผอมลงใช่ไหมใช่น้ำหนักลดเสร็จนานแล้วก็สิไปอาบน้ำครับโอเคครับเดี๋ยวค่อยมาพ้อกันขออนุญาตขอตัวไปอาบน้ำก่อนพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ของตั๋น อรรถพล ลำเพลิน Official สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ